ครับสวัสดีครับ วันนี้ผมมีทรัพย์สวยๆครับ ซอยสายไหม หกสิบหก ครับ พื้นที่ สองร้อย กว่าวานะครับ แวดล้อมแบบนี้ฮะเหมาะทำโกดังอยู่อาศัยฮะขายไม่แพงฮะติดต่อติดตามขอรายละเอียดผมได้เลยทางข้อมูลทางไลน์นะครับ ชัดเจนชัดเจนอ่ะใครเร็วใครได้ครับ แปลงซอยสายไหม หกสิบหก นะเข้ามาประมาณร้อยกว่าเมตรครับนะฮะ สวยๆครับ แวดล้อมติดโกดังอยู่อาศัยถนนกว้างเข้าออกสะดวก ศูนย์ เก้า แปด หก สี่ เจ็ด สี่ สอง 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 ครับ ขอบคุณครับ ครับ พิเศษจริงๆครับ แปลงนี้ตื่นเต้นแน่นอนครับผม สองร้อยสิบแปด ตารางวาครับ สายไหม หกสิบหก ครับ กว้าง ยี่สิบสอง เมตร ลึก สามสิบหก เมตรครับ สวยๆเข้ามาร้อยกว่าเมตรครับ ขายไม่แพงครับ ศูนย์ เก้า แปด หก สี่ เจ็ด สี่ สอง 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 ครับ สวยถูกดีมีจริงครับ ถูกถูกศูนย์ศูนย์ เก้า แปด หก สี่ เจ็ด สี่ สอง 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 โทรหาผมได้เลยปฏิวัติกำจัดภัยครับ ทีมงานอสังหาริมทรัพย์ถูกถูกชัดเจนครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ